ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี มือใหม่หัดส่องยามเช้าทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาแบ่งปันพระเครื่องอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อวานก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกท่านเลยนะที่ปิดพระนะครับ ทั้งปิดในไลฟ์แล้วก็มาปิดกันถึงที่เลยนะครับ เมื่อวานชุดพ่อเงินปิดไปเกือบหมดเกือบหมดเลยนะ เอฟ ซี อ่าเดี๋ยวเอาตลับเมื่อวานมาโชว์ก่อนนะครับ อ่าเมื่อวานที่เอาลงไปให้ เอฟ ซี ดูนะก็ปิดไปปิดขี้ตาไปหมดเลยนะสามองค์ เอฟ ซี ก็เหลือไม่กี่องค์แล้วนะครับ วันนี้ที่แบบว่าเอาออกมาโชว์กันบ่อยๆนะครับ เอาวันนี้เอาราคาไม่แพงที่อยู่ข้างหน้าก็เอาเปิดราคาเดียวกันเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะว่าจะมีองค์ไหนราคาเดียวกันบ้างครับ อย่างชุดบนเป็นวัดขวางชุดวัดขวางอีกแล้วนะ ก็เดี๋ยวส่องวัดขวางให้ดูก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยว เอฟ ซี เดี๋ยวจะเบื่อกันก่อนนะครับ เอาราคาไม่แพง วัดขวางชุดบนสภาพเขาสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ คัดมาให้แต่แท้ทุกองค์นะ เอฟ ซี แท้ทุกองค์ เปิดองค์ละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ท่านใดชื่นชอบต่อรองราคาได้ เหมาสี่องค์ เอาองค์ละ เท่าไหร่ดี ถ้าเอาหมดสี่องค์นะ ผมเอา สี่พัน ถ้วนนะครับ เปิดองค์ละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ สภาพนี้สวยแท้ดูง่ายนะครับพิมพ์ขี้ตาฐานบ่อทองคำกรุวัดขวางนะครับ วันนี้ก็พยายามเอาหลากหลายมาส่องนะ เอฟ ซี มีเนี่ยพ่อเงินสมเด็จก็มีนะครับ แต่ก็โดยรวมก็จะเป็นของเก่านะ อย่างพิมพ์นี้ เอฟ ซี บอกว่าแหมหน้าเขาไม่ค่อยคุ้นนะครับ แต่เขาเป็นพิมพ์พระแท้ดูง่ายนะ เอฟ ซี ผมรับประกันให้เลยนะครับ เนี่ยเนื้อหาอย่างนี้ถ้าผมไปเดินตามสนามหรือได้มาเนี่ยผมก็ต้องเนี่ยตีเป็นแท่งเดียวนะครับน่ารักมากนะครับ หน้านี้จะไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นหน้า limited อีกหนึ่งพิมพ์แล้วกันเนี่ย หน้าเขาหน้าเขาจะคงเกิดจากการหล่อนะ หน้าเขาจะเป็นเพี้ยนนิดนึงนะครับ แต่พิมพ์เขาแท้นะครับ ต่อมาอีกสององค์ นี่ก็จะคล้ายๆกันที่ผมบอกบ่อยๆนะว่าพระเขาไม่สวยนะครับ พระเขาไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ พระเขาสวยน้อยนะ สวยน้อยกว่ากันนะ อย่างองค์นี้ก็จะหล่อล่ำกว่า องค์นี้เขาก็น่าจะเกิดจากการหล่อนะครับนะ สองด้านข้างดูนะครับ หลังตึงไม่มีหย่อนนะครับ องค์นี้ได้โค้ดนะครับ เอาสี่องค์ตี สี่พัน บาท ถ้าเป็นลูกค้าประจำนะ ถ้าเป็น เอฟ ซี ประจำ เดี๋ยวเอางี้แล้วกัน สะสี่องค์เนี่ย ผมเอา สามพันเจ็ดร้อย บาท ถ้า เอฟ ซี ชอบนะ ราคาแบบแบ่งปัน ราคานี้ไม่ได้อะไรเลยนะครับต่อมาชุดแถวที่สองนะครับ สายลึกลับกันบ้างนะ พิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ ห้าชายบางคาน เมื่อวาน เอฟ ซี ที่มาปิดกันถึงหน้าห้องก็ดูสนใจนะ องค์นี้นะครับ เขาบอกก้น ก้นไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่นะ ก็เลยยังไม่ได้ให้ เอฟ ซี ไปนะครับ น่ารักนะครับหล่อล้ำบึกทุกองค์นะครับผมบอกเลยพิมพ์ หลวงพ่อเงินนะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ สวยคมชัดลึกนะทุกองค์นี้ ผมคัดมาให้แล้วนะครับจมูกโด่งคมกิ๊บนะครับ หน้าเป็นหน้าปากเป็นปากนะครับสวย นิยมอีกหนึ่งองค์องค์นี้ก็ได้ที่มาผมไปเดิน สนามเมื่อไม่ กี่อาทิตย์ที่แล้วนะน่าน่าจะอาทิตย์ที่แล้วมั้ง เอฟ ซี อ่าพิมพ์นิยมหน้านี้เมื่อก่อนผมเปิดแพงนะ เปิดแพงอยู่ วันนี้เอาเปิดเนี่ยเปิดแบบแบ่งปันนะดูสภาพเขาน่ารักดีพิมพ์เขาสวยนะครับ เปิดพันห้านะครับเพราะเงินพิมพ์นิยมมือรอง แต่ผมชอบเขาจีวรเขาเด้งดีนะครับมาลองซูมดูใกล้ๆก็ได้นะ เอฟ ซี บอกว่าดูในคลิปแล้วแหมพระไม่ค่อยสวยนะชอบส่ององค์จริงมากกว่าใครที่อยากจะส่ององค์จริงนะครับอยู่ใกล้ๆกันก็ ทักมาได้นะครับ ทักสามารถ ทักข้อความในไลน์ผมมาได้เลยนะครับเผื่อท่านใดอยากรับชมองค์ไหนที่เป็นองค์จริงนะ ก็มีบริการเหมือนกันอุ้ย <coughs> ขออภัยนะครับ พระแข็งจริงนะฮะไม่แตกไม่หักไม่บิ่นนะทำร่วง เมื่อกี้นะไม่มีรอยร้าวนะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบหรือถูกใจนะเอาไม่แพง เอาพันเดียววันนี้เอาพันเดียวสมเด็จนะครับ ต่อมาเหรียญหล่อพ่อทาเหรียญนี้เปิดไว้แพง อ่าสองพันห้า นะครับ รูปหล่อเก่าเลี่ยมเก่าๆนะสภาพแท้ดูง่ายแต่เขาไม่ไม่สวยนะ ผมไม่อยากบอกพระไม่สวยนะพระเขาสวยแหละแต่ว่าสภาพเขาใช้นะ สภาพช้ำแล้วกัน นะ หลวงพ่อทาไม่รู้รุ่นไหนนะครับ แถวล่างสุด อันนี้เอา เท่าไหร่ดีนะปิดตาอาจารย์เปิง สวยแท้ดูง่ายนะพิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์แท้ดูง่ายเลยนะ ปิดตาอาจารย์เปิงนะปทุมจำชื่อวัดไม่ได้ละ หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับพร้อมเลี่ยม เดิมๆไปเดินงานงานประกวดสิงห์บุรีแล้วได้เหมามา เป็นสิบเกือบสิบองค์นะปิดตาอาจารย์เปิงเหมาหมดปิดไป <coughs> หมดแล้วเหลืออยู่องค์สององค์นะแต่แต่หาไม่เจอเจอองค์นี้องค์เดียวนะครับ ต่อมาสองเมกะสิทธิ์สองเม็ดสองสไตล์นะครับ ที่ไหนไม่รู้นะ เขียวปิดทองมีคราบดำๆขี้ยุงหรืออะไรก็ไม่รู้นะ เม็ดนี้เปิด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมีจาน ท่านใดชื่นชอบต่อรองได้นะสภาพ เอฟ ซี ชอบแบบนี้ส่วนสภาพที่แบบว่าไม่ได้ใช้หรือเก็บอย่างเดียวก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ นี่ก็เขียวเหมือนกันนะครับ เนื้ออย่างนี้เป็นเมกะสิทธิ์แท้ดูง่ายนะครับไปล้างไปขัดยังไงก็ไม่ออกนะความเขียวของเนื้อเขา เนี่ย ให้ดูชัดๆกันเจาะถึงเนื้อเลยนะ เอฟ ซี มี เอฟ ซี เคยได้ไปแล้ว เอฟ ซี คิดว่าเป็นย้อมสีนะ เอฟ ซี ไปล้างแล้วผิวเขาเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ แต่พอเขา พอทิ้งไว้พอผิวเขาแห้งเขาก็กลับมาเป็นผิวเดิมนะครับ เอฟ ซี ก็ของจริงแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมาสุดท้ายเป็น จอบหลวงพ่อเงินนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขารุ่นสร้าง อะไรนะผมผมก็จำชื่อรุ่นเขาไม่ได้ เปิดพันสองท่านใดชอบต่อรองราคาได้ แท้ดูง่ายนะครับ อ่าท่านใดที่มีตังค์ก็เอาไปเลี่ยมทองใช้ได้สบายใจนะครับ จอบหลวงพ่อเงิน จริงๆถ้าลงในกลุ่มอ่ะก็ ผมก็ปล่อยอยู่ประมาณนี่แหละแปดเก้าร้อยพันประมาณนี้นะ เอฟ ซี แต่วันนี้ผมได้มาแรงและสภาพเขาค่อนข้างสวยไม่ช้ำเลย ขอเปิดที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทท่านใดชื่นชอบนะครับ ต่อรองราคาได้เล็กน้อยนะ เอฟ ซี องค์นี้ได้ได้มาแรงจริงๆนะครับ แต่ก็อยากแบ่งปัน นะ เปิดไม่แพงนะครับ ท่านใดชื่นชอบหรือถูกใจองค์ไหนสามารถทักหรือโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ